เปิดศักราชใหม่แห่งการทำธุรกิจด้วยรถยก Maximal Forklift เราคิดค้นพัฒนาไม่หยุดยั้ง ทุกคันเหนือชั้นเต็มสมรรถนะด้วยนวัตกรรมอัจฉริยะผสานเทคโนโลยีล้ำยุคจาก สาม แบรนด์คุณภาพระดับโลก ทั้ง Isuzu Piotai และ เอฟ บี Battery พร้อมแล้วที่จะ transform ทุกธุรกิจสู่ขีดสุดของทุกศักยภาพ เปลี่ยนโฉมหน้าวงการรถยกเมืองไทยด้วยมาตรฐานความคุ้มค่าสูงสุด ทุกรุ่นเพียบพร้อมด้วยเทคโนโลยีและวัสดุอุปกรณ์คุณภาพ Maximal Forklift จึงเป็นทางเลือกที่องค์กรชั้นนำทั้งภาครัฐและเอกชนต่างให้ความไว้วางใจ อาทิการบินไทยจำกัดมหาชน การประปานครหลวง กรมช่างโยธาทหารอากาศ รถยก Maximal Forklift ทุกรุ่นประกอบขึ้นด้วยนวัตกรรมล้ำยุค ระบบเกียร์และเครื่องยนต์อัจฉริยะจาก Isuzu ที่ทั้งประหยัดน้ำมันและขับเคลื่อนเต็มพลัง เอฟ บี Battery ให้กำลังไฟสูงสุดพร้อมลุยงานหนักเต็มสมรรถนะ ยางรถ Piotai รับน้ำหนักได้มากช่วยลดการกระแทกและทนทานเป็นพิเศษ ผสมผสาน transform เป็นสุดยอดแห่งประสิทธิภาพ พร้อมตอบสนองทุกภารกิจให้ลุล่วงตามเป้าหมาย พลังที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับทางเลือกใช้งานที่หลากหลาย ทุกรุ่นพร้อมตอบรับทุกภารกิจที่ท้าทาย ดีเซลโฟล์คลิฟต์ทนทานสูงแกร่งทุกสถานการณ์ แก๊สโซลีนโฟล์คลิฟต์ประหยัดพลังงานทำงานเต็มประสิทธิภาพ แบตเตอรี่โฟล์คลิฟต์ทันสมัยล้ำยุคด้วยเทคโนโลยีเพื่อโลกสะอาด Reach Truck ทรงพลังยกเต็มพิกัดในขนาดกระทัดรัด มั่นใจได้ด้วยมาตรฐานการบริการโดยทีมงานที่ผ่านการอบรมโดยเฉพาะ พร้อมเข้าจัดการทุกปัญหาตลอด เพื่อให้ทุกกระบวนการทางธุรกิจคุณรุดหน้าอย่างต่อเนื่อง สบายใจด้วยโชว์รูมและศูนย์บริการทันสมัย โดยบริษัท Master Impact จำกัด มั่นใจด้วยการบริการหลังการขาย เซเว่น Day Service โทร ศูนย์ แปด ห้า สอง สอง เก้า เก้า สอง เก้า สอง ทันใจด้วยการสต็อกสินค้าและอะไหล่ไว้จำนวนมาก
ที่อพอลโลโซล่าเราเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ที่ผลิตไฟฟ้าให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค อุปกรณ์สำคัญของโรงงานคือแผงโซลาร์เซลล์ซึ่งทำจากกระจกที่มีคุณภาพสูง รถยก Maximal Forklift จึงเป็นอุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้สำหรับโรงงานของเรา ยิ่งตอนขยายโครงการ รถยก Maximal ช่วยขนย้ายและยกอุปกรณ์หนักๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพและแม่นยำไม่ผิดพลาด ผมเลือก Maximal Forklift เพราะประสิทธิภาพและบริการที่ทำให้ผมมั่นใจ
สินค้าของเราเป็นสินค้าประเภทเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านที่ทันสมัย มีระบบควบคุมคุณภาพที่ยอมรับกันทั้งในและต่างประเทศ ดังนั้นการขนถ่ายสินค้าจึงมีความจำเป็นต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ด้วยวิธีการและเครื่องมือที่เหมาะสม รถยก Maximal Forklift สามารถตอบโจทย์ได้ เพราะมีโครงสร้างของตัวรถที่ดี มีมาตรฐานในเรื่องประสิทธิภาพและความปลอดภัย มีหลายรุ่นให้เลือกใช้อย่างเหมาะสม เช่น การใช้งานในพื้นที่แคบๆที่ต้องการความคล่องตัวสูง งานที่จะต้องยกสินค้าหนักหลายพันกิโล การเลือกใช้รถให้เหมาะสมกับประเภทของงาน เราทำงานทางด้านเทคโนโลยีเราต้องรู้ดี รถโฟล์คลิฟต์คุณภาพดีระดับนี้คุ้มค่ากับเงินทุกบาททุกสตางค์ที่จ่ายไปจริงครับ
เพราะเรารู้ว่าความคุ้มค่าคือหัวใจของธุรกิจ รถยก Maximal Forklift จึงทุ่มเทพัฒนาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้ทุกธุรกิจอย่างเหมาะสมทั้งคุณภาพ ราคา และการบริการหลังการขาย